ดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Janejar Channel ค่ะ วันนี้นะคะเจนก็จะมาให้ความรู้เป็นคลิปที่2แล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วเจนให้ความรู้เรื่องนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษานะคะ วันนี้เจนก็จะมาให้ความรู้ใหม่นะคะ เรื่องทฤษฎีจิตวิทยาพฤติกรรมนิยมของจอห์นบีวัตสันค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ จอห์นบีวัตสันนะคะ เป็นนักจิตวิทยาชาวอเมริกัน มีช่วงชีวิตอยู่ระหว่างปีคริสตศักราช 1878 ถึง 1958 ค่ะ รวมอายุได้ 90 ปี วัตสันได้นำเอาทฤษฎีของฟาฟอฟมาเป็นหลักสำคัญในการอธิบายเรื่องการเรียน ผลงานของวัตสันได้รับความนิยมแพร่หลายนะคะ จนได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาของจิตวิทยาพฤติกรรมนิยมค่ะ ทฤษฎีของเขามีลักษณะในการอธิบายเรื่องการเกิดอารมณ์จากการวางเงื่อนไขค่ะ แนวคิดนะคะ วัตสันได้นำเอาทฤษฎีของฟาฟอฟมาเป็นหลักสำคัญในการอธิบายเรื่องการเรียนรู้แนวความคิดของวัตสันนะคะ ก็คือการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกทำให้เกิดการเรียนรู้ กล่าวก็คือการใช้สิ่งเร้าสองสิ่งมาคู่กัน คือสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขกับสิ่งเร้าที่ไม่วางเงื่อนไข แล้วทำให้เกิดการตอบสนองอย่างเดียวกันค่ะ การวางเงื่อนไขกลับนะคะ วัตสันคิดหาวิธีที่จะลบความกลัวนั้นให้หายไป แต่เขาก็ไม่สามารถทำการทดลองกับอัลเบิร์ตต่อไปได้ เนื่องจากอัลเบิร์ตได้มีผู้รับไปอุปการะในอีกเมืองหนึ่งเสียก่อนนะคะ วัตสันจึงได้เสนอให้โจนทำการทดลองเพื่อลบความกลัวของเด็กอายุ 3 ปีผู้หนึ่งนะคะ ชื่อว่าปีเตอร์ค่ะ ปีเตอร์นะคะ เป็นเด็กที่มีสุขภาพดี แต่ว่าเป็นเด็กที่ขี้กลัวมากค่ะ เขากลัวทั้งขนสัตว์ สิ่งของต่างๆนะคะ เช่น หนูขาวกระต่าย เสื้อขนสัตว์ ขนนกนะคะ สำลีกบ ปลา เป็นต้นค่ะ วัตสันเปรียบปีเตอร์เหมือนกับอัลเบิร์ตตอนโตขึ้นแล้วนะคะ โจนได้พยายามลบความกลัวกระต่ายของปีเตอร์หลายๆวิธีนะคะ เช่น ให้ปีเตอร์ดูเด็กอื่นเล่นกระต่าย หรือให้ปีเตอร์เห็นกระต่ายบ่อยๆนะคะ แต่ก็ว่าไม่เป็นผลเลยค่ะ วิธีที่โจนให้ความสนใจกับพบว่าได้ผลมากก็คือการวางเงื่อนไขกลับค่ะ การวางเงื่อนไขกลับนี้นะคะ เป็นการเสนอสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขใหม่ ที่ตรงข้ามกับสิ่งเร้าเก่าค่ะ เพื่อให้เกิดการตอบสนองที่ตรงข้ามกับสิ่งที่ตอบสนองเดิมค่ะ วัตสันนะคะ สรุปเป็นทฤษฎีการเรียนรู้ได้ดังนี้ค่ะ 1นะคะ พฤติกรรมที่เป็นสิ่งที่สามารถควบคุมให้เกิดขึ้นได้ โดยการควบคุมสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขให้สัมพันธ์กับสิ่งเร้าตามธรรมชาติ และการเรียนรู้จะคงถาวรนะคะ หากมีการให้สิ่งเร้าที่สัมพันธ์กันกับควบคู่ไปอย่างสม่ำเสมอค่ะ 2นะคะ เมื่อสามารถทำให้เกิดพฤติกรรมใดๆ ก็สามารถลดพฤติกรรมนั้นให้หายไปได้ค่ะ การประยุกต์ใช้ในด้านการเรียนการสอนนะคะ 1 ก็คือความแตกต่างระหว่างบุคคล ด้านสติปัญญา ด้านอารมณ์ มีการตอบสนองไม่เท่ากัน การจัดการเรียนการสอนต้องคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลค่ะ 2. การวางเงื่อนไข เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพฤติกรรมทางด้านอารมณ์ ผู้สอนสามารถทำให้ผู้เรียนรู้สึกชอบหรือว่าไม่ชอบเนื้อหาที่เรียนค่ะ หรือสิ่งแวดล้อมในการเรียนได้ค่ะ 3 นะคะ การล้างพฤติกรรมที่วางเงื่อนไขในแง่ลบนะคะ เช่น การที่นักเรียนกลัวครู ครูอาจเปลี่ยนวิธีการสอนใหม่ก็ได้นะคะ 4 ค่ะ สามารถนำความรู้ไปแก้ไขปัญหาด้านความกลัวของเด็ก หรือวางเงื่อนไขเพื่อให้เกิดการตอบสนองในเรื่องที่ต้องการให้แสดงพฤติกรรมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เจนก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้เจนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ